สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ
นางสาววรรณภา ฟักสวัสดิ์นายกเทศมนตรีเมืองลัดหลวงพร้อมด้วยคณะผู้บริหารได้จัดโครงการนะครับเทศบาลเคลื่อนที่เพื่อบริการประชาชนบริเวณใต้สะพานวงแหวนอุตสาหกรรมแยกถนนวิริยาภรณ์เขตตำบลบางพึ่งอำเภอพระประแดง สำหรับการออกหน่วยเคลื่อนที่ในครั้งนี้นะครับได้นำสินค้าเครื่องอุปโภคบริโภคมาจัดจำหน่ายให้กับประชาชนเพื่อเป็นการลดค่าครองชีพนะครับในชีวิตประจำวันให้กับประชาชน นอกจากนี้นะครับยังได้จัดหน่วยงานบริการสาธารณสุขฉีดวัคซีนสุนัขและแมวการรักษาพยาบาลเบื้องต้นบริการตัดผมการจำหน่ายสินค้าราคาถูกโอท็อปนะครับเพื่อเพิ่มการตลาดให้กับชุมชนในการนำเสนอขายสินค้าชุมชนพร้อมกับได้จัดโครงการดนตรีนันทนาการต้านภัยยาเสพติดเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนเยาวชนได้ร่วมกิจกรรมนะครับซึ่งเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ไม่หันไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ด้านนายกเทศมนตรีเมืองลัดหลวงนะครับเปิดเผยว่าทางคณะผู้บริหารพร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลัดหลวงได้ตระหนักถึงความสำคัญของการดำเนินชีวิตประจำวันของประชาชนนะครับซึ่งมีค่าครองชีพและรายจ่ายประจำวันค่อนข้างสูงจึงได้รวมกันจัดโครงการออกหน่วยเคลื่อนที่ขึ้นเพื่อเป็นการช่วยเหลือนะครับลดค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชนนอกจากนี้นะครับยังเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนได้พบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือเสนอปัญหาความเดือดร้อนให้กับคณะผู้บริหารของเทศบาลเมืองลัดหลวงนะครับนำไปพัฒนาแก้ไขให้ตรงกับความต้องการของพี่น้องประชาชน โดยหน่วยเคลื่อนที่บริการประชาชนนะครับลดค่าครองชีพจะจัดขึ้นทั้ง3ตำบลได้แก่ตำบลบางพึ่งตำบลบางจากและตำบลบางคุนะครับ นอกจากนี้นะครับหากประชาชนท่านใดได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาต่างๆนะครับสามารถเข้ามาปรึกษากับคณะผู้บริหารได้ที่บริเวณชั้น 2 สำนักงานเทศบาลเมืองลัดหลวงตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีทุกวันนะครับเว้นวันหยุดราชการครับ
สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ